เพื่อให้เกิดการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ไปสู่ความสำเร็จในการส่งเสริมและผลักดันการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมาย เพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน EEC ได้ขับเคลื่อนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหลักขนาดใหญ่ที่จะเป็นประตูศูนย์กลางแห่งการลงทุนของภูมิภาค เชื่อมต่อทุกการลงทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยโครงสร้างพื้นฐานหลักใน EEC ซึ่งเป็นโครงการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน หรือ PPP Public Private Partnership ได้แก่ 1. รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน เชื่อมต่อท่าอากาศยานดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภา โดยใช้แนวเส้นทางเดินรถเดิมของรถไฟฟ้า Airport Link พร้อมก่อสร้างทางรถไฟส่วนต่อขยาย จากสถานีพญาไทไปยังสนามบินดอนเมือง และจากสถานีลาดกระบัง ไปยังสนามบินอู่ตะเภา โดยใช้เขตทางเดิมของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหลัก รวมระยะทาง 220 กิโลเมตร วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อโครงการแล้วเสร็จ จะลดระยะเวลาเดินทางสูงสุด เชื่อมต่อทั้ง 3 สนามบิน เพียงประมาณ 1 ชั่วโมง เชื่อมกรุงเทพถึงพื้นที่ EEC เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเดียวกัน จูงใจนักลงทุน ดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ถึงพื้นที่และชุมชนต่อเนื่อง 2. สนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ยกระดับสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นสนามบินพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 ของกรุงเทพ รองรับอุตสาหกรรมการบิน พัฒนาให้พื้นที่ EEC เป็นเมืองการบินภาคตะวันออก และประเทศไทยก้าวสู่ศูนย์กลางการบินแห่งภูมิภาค ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยรอบ สร้างงานใหม่ และส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ พื้นที่ EEC ก้าวสู่ศูนย์กลางการคมนาคมทางอากาศที่สำคัญของภูมิภาค 3. ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 เพิ่มขีดความสามารถในการรองรับสินค้าของท่าเรือเป็น 31 ล้านตันต่อปี โดยรองรับการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติเพิ่มขึ้น 11 ล้านตันต่อปี และสินค้าเหลวเพิ่มขึ้น 4 ล้านตันต่อปี เพื่อรักษาความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ และเพิ่มความมั่นใจให้แก่นักลงทุนในพื้นที่ EEC 4. ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 เพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพรองรับการขนถ่ายตู้สินค้าด้วยระบบจัดการตู้สินค้าแบบอัตโนมัติ ระบบ automation ของท่าเรือแหลมฉบัง ขยายความจุท่าเรือตู้สินค้าจาก 11 ล้านตู้ต่อปี เป็น 18 ล้านตู้ต่อปี พร้อมทั้งจะมีโครงข่ายเชื่อมโยงทั้งทางบก ทางราง และทางเรืออย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนผสมผสานให้เป็นท่าเรือสีเขียว หรือ Green Port คำนึงถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ไปสู่ท่าเรือชั้นนำที่ได้มาตรฐานโลก โครงสร้างพื้นฐานหลักทั้ง 4 โครงการของ EEC จะเป็นก้าวสำคัญที่จะขับเคลื่อนการลงทุน สร้างความแข็งแกร่งให้แก่เศรษฐกิจไทย ยกระดับรายได้ให้แก่ชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน EEC เชื่อมโลกให้ไทยแลนด์